Blackpink ค่ะ สวยธรรมชาติไร้ศัลยกรรมนะคะ ล่าสุดค่ะศัลยแพทย์เกาหลีนะคะ ถึงกับออกมาพูดเองค่ะว่าลิซ่าและก็จีซูนะคะ มีโครงหน้าที่ฟ้าประทานค่ะ อยากจะรู้ไหมว่าระดับศัลยแพทย์ชื่อดังของเกาหลีเนี่ยเขาจะวิเคราะห์ใบหน้านะคะของ2สมาชิกในวงว่ายังไงนะคะ โดยงานนี้ค่ะศัลยแพทย์ชื่อดังคนนี้นะคะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง4สาวค่ะมีใบหน้าที่มีเอกลักษณ์นะคะ เฉพาะตัวในแต่ละคนค่ะ เรียกว่ามีใบหน้าที่โดดเด่นนะคะ สามารถจดจำได้ง่ายค่ะ เห็นครั้งแรกนะคะก็จำได้ง่ายว่าใครเป็นใครนะคะ โดยศัลยแพทย์ท่านนี้นะคะ ขอวิเคราะห์2ท่านนะคะ ก็คือจีซูแล้วก็ลิซ่าค่ะ เริ่มจากจีซูนะคะศัลยแพทย์บอกว่าหน้าผากของจีซูค่ะ เธอมีหน้าผากที่ใหญ่นะคะ เมื่อเทียบกับสมาชิกคนอื่นๆค่ะทำให้ใบหน้านั้นมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เยอะค่ะ แล้วก็มีตา2ชั้นนะคะ เห็นได้ชัด และก็ในบริเวณใต้ดวงตาค่ะ มีความเต่งตึงนะคะทำให้หน้ามีความเป็นเด็กเมื่อเทียบกับอายุนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ จมูกนั้นก็โค้งลง แล้วก็มีความเหมาะสมกับใบหน้านะคะ ยิ่งทำให้จีซูค่ะ ดูเด็กลงไปอีกนะคะ เมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆนะคะ ส่วนปากนั้นก็ดูมีน้ำมีนวลค่ะ ดูเป็นธรรมชาตินะคะ สรุปโดยรวมก็คือใบหน้าของจีซูนั้นกลมกลืนนะคะ ทุกอย่างดูกลมกลืนไปซะหมดค่ะ แล้วก็จีซูก็ยังเป็นสาวสไตล์น่ารักน่ารักอีกด้วยนะคะ ก็ต่อมาค่ะที่ลิซ่านะคะ ก็เขาวิเคราะห์นะคะ บอกว่าลิซ่าค่ะมีดวงตาที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เมื่อเทียบกับสัดส่วนของใบหน้าค่ะ แล้วก็มีตา2ชั้นที่ชัดเจนแบบโดดเด่นนะ ดูแค่ดวงตาเนี่ยก็รู้เลยค่ะว่าคือลิซ่า ก็ถัดมาค่ะเป็นส่วนของใบหน้านะ เขาก็บอกว่าตาของลิซ่านั้นค่อนข้างใหญ่ค่ะ ทำให้พื้นที่ของใบหน้านั้นเหลือน้อยลง ทำให้มีความคล้ายกับตุ๊กตานะคะ ในส่วนของจมูกนั้นก็สันเป็นคมมากชัดเจนค่ะ แล้วก็โดดเด่นทำให้ใบหน้านั้นมีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง แล้วก็ปากค่ะมีพื้นที่ที่เยอะนะคะ ทำให้ตกแต่งได้ง่ายค่ะ จะทาลิปสติกแบบไหนนะคะ ก็ดูสวยไปหมดค่ะ เรียกได้ว่านะคะ เป็นจุดดึงดูดผู้คน เมื่อสรุปรวมๆค่ะ ก็ต้องบอกว่าดูเท่และก็สวยงามมากๆค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการวิเคราะห์นะคะ จากศัลยแพทย์ชื่อดังนะคะ ของทางฟากฝั่งเกาหลีนะคะ ถึงสัดส่วนของใบหน้าของทั้งคู่ค่ะ ทั้งลิซ่าแล้วก็จีซูค่ะก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ เขาเอามาแปลนะคะ แอดก็เอามา เล่าสู่กันฟังอีกทีนึงค่ะ คุณล่ะคะคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับการวิเคราะห์นะคะของศัลยแพทย์ชื่อดังนะคะ ที่มาพูดถึงนะคะ ลักษณะโครงสร้างใบหน้านะคะ ของทั้งสองสาวค่ะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็จบคลิปอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า